วันนี้วันที่ 10 สิงหา 56 ครับ ได้มาถึงหาดวรรณกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ออกจากบ้านตั้งแต่ เช้า มาถึงนี่ เพราะเราจะแวะเรื่อยๆนะครับ กว่าจะกางเต็นท์เสร็จ เล่นเอาเหนื่อยครับ เพราะลมมันแรงมาก กางเต็นท์ลำบากมาก หลังจากเสร็จแล้วก็ชื่นใจ นี่คือที่หลับที่นอนของเราสำหรับ 2 หรือ 3 คืน ที่หาดวรรณกรนะครับ ที่นี่อากาศดีมาก ท้องฟ้าค่อนข้างครึ้ม แต่ก็ไม่มีเค้าลางว่าฝนจะตกลงมา คน ค่อนข้างจะเริ่มทยอยมากันแล้วนะฮะ ความจริงหาดที่นี่เป็นหาดที่สงบมาก น่ามาเที่ยวกางเต็นท์ หรือหาที่พักที่พักที่จะน้อยนะ ต้องจองล่วงหน้า ต้องจองล่วงหน้า เป็นอาทิตย์อาทิตย์นะจะได้หรืออาจจะไม่ได้นะครับ นี่แม่บ้านนะครับ แม่บ้าน ทำการจัดสัมภาระทุกสิ่งทุกอย่างฮะ ดูที่หลับที่นอนเราก่อนนะครับ โอ้เห็นแล้วชื่นใจ คืนนี้คงจะหลับได้อย่างสบาย อยากให้ฝนตกด้วยเพราะชอบเสียงฝนมากนะครับ ครับ แค่นี้นะครับ